สวัสดีครับ ผมทิง Tempo by tingper นะครับผมแหมวันนี้มีเสื้อยืดเท่ๆ tingper มาด้วยนะฮะก็วันนี้นะครับได้รับ inbox มามากมายเลยว่า จะส่ง หก พยางค์ยังไงให้มันไม่คว่ำนะครับ พอดีเอาไปใช้แล้วทำวงคว่ำไปเรื่อยเลยนะฮะโอ้วงนะครับไม่ใช่รถนะฮะก็มีวิธีง่ายๆนะครับผมในการที่จะทำให้ หก พยางค์เราไม่คว่ำอย่างที่เรารู้กัน หก พยางค์มันมีตั้ง หก โน้ตนะครับเพราะฉะนั้นวิธีในการเล่นเนี่ยนะครับก็สามารถ sticking ได้หลายรูปแบบ เราอาจจะเริ่มด้วยซิงเกิลคือขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหกทีถูกไหมฮะในหนึ่งจังหวะ มันอาจจะเป็นขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย ก็ได้ในหกทีนั้นนะครับ หรือจะเป็นขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาหกทีเหมือนกัน แต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็นขวาซ้ายซ้าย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  เพราะอะไรครับ เพราะว่ามือขวานั้นจะลงในจังหวะตกแล้วก็ยกพอดีนะครับผมก็คือตัวที่หนึ่ง ของหกพยางค์แล้วตัวที่สี่ของหกพยางค์จะอยู่ที่มือขวาก็คืออย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับซึ่งมันจะง่ายต่อการรักษา groove มากๆนะครับ เพราะเราเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะเล่น groove โน้ตแปด beat แปด beat ธรรมดาถูกไหมครับผมแปดโน้ต one and two and three and four and ตรงเนี้ยมันคือตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่ของหกพยางค์อยู่แล้วหนึ่งและสองและเราก็เพียงแต่ต้องเพิ่มอีกสองเม็ดเข้าไปนะครับอยู่ระหว่างโน้ตหนึ่งและสองและสามและสี่และ อ่าลองไปฝึกแบบนี้ก่อนนะครับให้มันคล่องมือก่อน อ่าแล้วเวลาเราไปใช้ในลูกส่งเราลองไล่ไปตามทอมก่อนนะครับชุดหนึ่งหนึ่งใบหนึ่งจังหวะครับเป็น อ่ามันจะครบพอดีเลยครับอ่าอย่างเช่นเวลานำไปใช้นะครับ ละสองละสามละสี่ละ หนึ่งละสองละสามละ นะครับจริงๆเราเอามือขวาให้อยู่ครับง่ายๆถ้าจะไม่ให้ทำให้วงคว่ำนะครับมือขวาเราต้องอยู่คือหนึ่งละสองละสามละสี่ละ ละสองละสามละ ละสองละสามละสี่ละ อ่าเราไปใช้ได้หลากหลายครับพอเราเริ่มคล่องปั๊บเราเริ่มแจกไปตามใบต่างๆนะครับฟรีลี่เลยฮะอิสระเลยครับอย่าไปอยู่ในกรอบมากครับลองดูว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนได้บ้างนะครับ นะครับเป็นหกพยางค์ง่ายๆให้เอาไปฝึกกันนะครับแต่สำคัญเลยต้องอยู่ที่ basic ก่อนนะครับ หนึ่งและสองและใจความสำคัญอยู่ที่มือขวาตรงนี้ถ้ามือขวาอยู่มือซ้ายมันตามมาได้อยู่แล้วครับ วันนี้นะครับขอให้เอาหกพยางค์นี้ไปฝึกกันให้สนุกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กันนะครับเข้าไป follow ผมได้ใน YouTube Channel นะครับ tingper Search เลยนะครับเจอแน่นอนครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ